กราบสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี มาสุขุสุขคนพี่น้อง อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ พบพ่อกับมาอึ่ง Family คือเก่าพี่น้อง ตอนนี้จอนเพิ่นก็มาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ กำลังเลือกเห็ดเนาะมีทั้งเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงก เหลืองพี่น้อง โอ้สาวแจ่มเพิ่นก็โซ่ลายอยู่ พี่น้อง เห็ดบานน้ำพี่น้องเลย หลายอย่างพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง มาบุงคอนกระตามาเมื่อกี้ได้ทั้งหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเลย แล้วเพิ่นก็สีทอก
เด้อเทลง
โอ้
นี่ละเว้ย
เด้อบัดเด้อเอ้ย
ย
เทลงแล้ว
โอ้ ยหมุนมาเลยหมุนมาเลยโอเ
เอ้ยหมุนมาเลยบาดนี้หมุนมาเลยคุณน่ะคุณ
ไล่ใกล้นั่นละ
ค
น่ะคุณนี่
อ๋อ
นี่
ป้าพี่น้อง
นี่เด้นี่เด้
ค่อยๆค่อยๆคือว่า
นี่เด้
คอย
ขายในตัวงามนะ
เด้
มาแล้วลงไปให้ป้านี่ประตูสิไปบ่
โอ้เฮ็ดนั่นนี่มันออกได้สามสี่มื้อแล้วมันบอก
ลอกก็แม่ดอกจุ้มมา
สามสี่มือแรกเขาเจ้าคายเฮ็ดเมื่อกี้นี่นะเจ้าตูบเจ้าอยู่ไสวะ
ขนาดขนาดค่อย ฮะ อ๋อ
อ้าวบอลนานาตูบตูบตูบอันนั้นข้างอันนั้นออกประตูชัว
ไปแถวบ้านไหนแถวบ้านไหน
สวนยางนะบ่ ทางนั้นบ่
แถวบ้านไหน
บ่แม่นฮะว่าใกล้ประตูโค้งอันนั้นนี่บอลตูบน้อยขายเครื่องตะกี้นะบ่เออว่ะ
แถวบ้านไหน
จ้ะลงมาสว่างบ่ค่อยเอื้อยนะกี่คันกี่คันออกไปขายว่ะ
บ้านสว่าง อ๋อ
อย่าเราอยู่สวนยาง
เองกวน
อะไรไกลในร้อย
ว่า ซื้อบ่เฮ็ดนะเราอ่ะมีแต่ดอกจุ่มๆนั่นแหละลงไปเลย
อะไรไกลในละ อะไรไกลใน ของพ่อดู นี่เห็นได้มีแต่ดอกเจ้ามีแต่ไข่ไข่
เดี๋ยวก็ได้พี่น้องเนาะ
แกงเห็ดตีนเห็ดตีน
โอ้
เออวันนี้เด้อ
แฮดเด้
บ่กินได้ข่อย
เห็ดตีนแฮดเห็ดตีนสร้างเอาในเพื่อนไอ้เจ๊ก
นี่นะ บ่หาลูกหาลูกเรากิน
ไอ้เจ๊กแล้วไง
เห็นเออเราบ่
แม่
เห็นขาวเข้าอยู่จังดน
แม่เลิกก่อนแม่
ยังมาทันได้สีอยู่
เลิกก่อนเลิกก่อน
เอาให้เขาตู้
โอ้ยเอาแม่พึ่งอันนี้นะ
เอาเลือกทางหากดอกจุ่มอย่าบังปลาลูกให้ปลาลูกเบิ่งแน่ตอนเลือก
พึ่งอันนี้ลอกก่อนเดี๋ยวเอาใส่
แยกก่อนลูกแยกตัวจุ่มเอาแกงตัวบานกินลูก
บ่บ่แยกแยกก่อนเฮาแยกโตโตตูมตัวบานเอาไว้ทางนี้ตัวจุ่มมาลูกลาเออ
จุ่มบะ
นี่เขาเลือกตัวบานนี่มาใส่นี่
จุ่มจุ่ม
จุ่ม
ซอยมันเบิ่งแม่เป็นสะพายเห็ดกัน
จุ่มใหญ่เฉย ว้า
ป้
เอากระซ้ำมาเถอะ
ว
า
จ๊ะ
เฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าว
ปิ้งจำแจวเนาะ เห็ดแจวประเดกจี้กินจี้กินนะป้าเท่าขากอันนี้
เอาเข้าตู้เย็นลูกเอาเข้าตู้เย็น
ว้าวว้าว
เข้าตู้เย็นเลย
เบิ่งนู้นนี่
ว้าว
สะออนยังวะ
เอาให้แจมกินได้ไหม
ไปเลาะอีกคันลูกไปนะไปเลาะอีกนู้นเบื้องถึง
กินแล้ว
ไปกินหน่อยหนึ่ง
เดินแห่เบื้องหนาวไม่ได้ไปเลยไก่แจมนะ
แจ็คเด้ กินแล้วเอาน้ำให้
บ้านก็อย่าเขามีตู้เย็นแล้วเขาหนึ่งไว้หนึ่งไว้
ให้เข้าตู้มันมีน้ำก้อนคือเก่าแล้ว น้ำก้อนน้ำแข็ง
นี่
ผาต้องใส่ในแจ็คเอาน้ำเฮียใส่น้ำผาเก็บผา
ตัก
เอาน้ำเข้าตู้เก็บ เฮ็ดก็ใส่
เฮ็ดละงกเรื่องเขาเขาหาบ่บ่ได้ได้เลยไก่แจมเนาะ
เป็น
บัดกับ
กล่องมันติดจุ่ม
แล้วลูกไปแล้วถือคุไปเด้อบ่ถือแล้วก็ตามันเปื่อยนี่
เอาถ่านใส่ เอาถ่านเอาถ่านใส่ให้ลูก เอาถ่านใส่มันออกรอบเดียวแล้วก็หมดแล้วบัดนี้หมดเขตแล้ว
เออสุดท้ายแล้วเห็ดละโงกปีเด้อ มันยาออกเดี๋ยวได้นี่นะ หมดแล้วได้อืมมันขวบแล้วนี่ยามดำหน้าเนี่ยมันออกแล้วนะ
และผ้าเฮา
เอาถ่านก้อนนี้ใส่
หาอยู่ในเจ้า ผ้าเจะจะหาดู เหม็นเหรอ
หลายเติบได้แจ่มมืออึ่งแม่นบ่
จับแม่ น้องกิน
ทางคลองอีผอนะ
จับแม่ อันนี้มันตอดมันตอด อะไรอันนี้จับมา จับไว้นี่
เอาไว้
นี่
จับมานี่เด็กกองเป็นกองกอง จับมา ว่าจับมาขอดูขอดู
อ้างเงินกับเราบ่เอา
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะโอ้อ่าตัวเฮ็ด
เรามือเรา
ม่วนอันนี้พี่น้องเบิ่งดอกงามๆมื้อนี้
ม้วนม้วน
อันนี้ก็ป้าบานพี่น้องออกได้สามสี่มื้อแล้วเขา
อยากกินเบ็ด
บ่ได้ไปเนาะ
อันนี้ก็ป้าโท
อยากกินเบ็ดบัวเบ็ด
คันอยู่ประเทศไทยนี่สิได้อยู่มงพันบาทพอแล้วพี่น้องอันนี้
อยากกินเบ็ด
อันอยู่ตอนนี้ได้อยู่แสนหนึงอยู่นี่นี่
พันพันกว่าบาทพอแล้ว
อันอยู่ในนาเนาะอยู่
โลหนึ่งสี่ห้าร้อยพี่น้อง
ตอนตอนมาเพิ่นตอน
บอนเฮา
เอา
ไปเพิ่นได้เฮ็ดเต็ม
เฮ็ดยังก็
มา
กระตา
พูดอะไรนะ
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกัน
เฮ็ดอันนี้นะ กระดอกค่ะ
ลอกเฮ็ดอีก
เด้อ
อ่าสบายดีปะลุงเนี่ย
สวัสดีป้าลุงมาดู
สองมือจับเจีย
พอดีทุกคนฮะ
โอ้
ลุงเดียว
หาสบายดีนะทางนี้สบายดีเนี่ย
ฮะ
สบายดี
ไปลุงอ่ะ
อ๋องามงามเอาปะบ่วงปะ
ตาบ่วงยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
ไปลุงบ่า
โอ้
ดูป่าเอาเลย
เฮ็ดลายบ่
ไหนไหน
ไผไปหา
เอาหา
โอ้เฮาหา
แก่
ไผไปหาไอ้แจ่ม
เขาเล่น โดกัด
โอ้ยมาจอกกัด โอเค
ล่างเฮ็ดก็พี่น้องเลย
หน่อไม้ก็ได้พี่น้อง โอ้ มันคักมาเนี่ยหน่อไม้อีก
หาบมาเลย
หับเลยเป็น
หาบกระบุงคอนกระตามาเลยพี่น้อง
หาบมาเลยจนปวดอะไรโตพี่น้อง
หับคือคนบ้านเลยใช่ไหม จอดนั่ง
อ่าเจ้ามันคักมาเนี่ยเต็มกระโตกพี่น้องนี่ มาละสองแม่ลูกเพิ่นก็ได้หาบกระบุงคอนกระตามาพี่น้อง ส่วนตัวบานก็สิล่างแกงเลยพี่น้องนี่ เต็มหม้อเลย โอเคพี่น้อง ใจเด้อลุงเด้อ ไอ้ทองเนาะพี่น้อง อ่าตัวที่จอนเพิ่นไปดำนาหั่นแหละ เพิ่นเอาแพงกัน <laughs> ข้างๆบอลเพิ่นเป่าก้าบอลโลกก้ามันนั่นแหละ เพิ่นกา อึ้ง ขึ้นไป ซื้อน้ำเขาเลยเนาะซื้อน้ำเขาสอบหนึ่งพี่น้องเลยสอบละเจ็ดอ่าบ่แม่นขออนุญาตนำ อ่าสอบละแสนเจ็ดสิบพันพี่น้องเลยแพงเขา หมื่นละร้อยบ่ร้อยกว่าบาท ก็เพิ่นเอามาส่งให้เรียบร้อยเนาะเพิ่นกระทางผ่านไปหน้าเพิ่นพี่น้องผมขอบใจเพิ่นมีห้ำน้ำพี่น้องเลย แล้วก็เข้าน้ำ
อืม พี่น้องเอ้ย
ลุงได้สบาย
เรากินเลย
เป็นละไปหาเห็ดต่อเลย
เราไปแล้วบ่ปานนี้
ไปตัดผมมันปวดหาเห็ดเลยเนาะ
ไปเลยสอง
โอเคพี่น้องบ้าสองถ้วยให้นะ ตักสองถ้วย สองถ้วยแล้วก็สองหม้อพี่น้องตัวนี้ก็คือสีแกงก็คือแบบบ่มีการปรุงเลยมีน้ำเก่าแล้วก็คือสิเอา เห็ดตัวที่มันเหลือหม้อแล้วก็มาแล้วเนาะแบ่งที่ไว้ให้ลุงเพิ่นเพิ่นมาแล้วก็สิปรุงต่อเลยเนาะจอนเนาะคือแบบอันนั้นเลย อันนี้สิไว้ให้ลุงโอเคสองหม้อพี่น้องตัวนี้สิหนึ่งไว้บ่จอน
แม่น แม่น
สิหนึ่งไว้ใส่ตู้เย็นเนาะพี่น้องอ๋อตัว บัดนี้ สุดยอดเลย
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องทุกคนโอ้ยติดข้าว
สวัสดี ป้าลุงมัดสุขุสุขคน เอฟ ซี อยู่ไทยอยู่ลาวกินข้าวน้ำกันมาเนี่ย
หิวข้าวเลยพี่น้องมันสวยเลยกินข้าวเช้า
ข้าวเช้าพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงมากินแกงเห็ดละงู
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคน
กันเด้อลูกว่านะอา
หอมเด้สายไฟตัวมุมพี่น้อง โอ้หอนๆพี่น้องแซ่บน้ำกันเด้อ
แซ่บๆกินมาแข่งกับข้าว
มายังบ่ได้อาบน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ยอาจารย์นะ
ฮ้อนมากินกัน
บ่แจ้งกูกินบ่
กินข้าวแล้วก็เสียผ้าไปดำหน้าอีกพี่น้อง
พุด ทีมงานอิ่มล่ะเด็กๆอิ่มแล้วเนาะ
มากิน
กินอะไรอยู่ปะไร
ทำเป๊ปซี่แต่เด็กผม
เอาสิ
เฮ็ดอันนี้แซ่บน้ำหมอง
ส่วนลุงคนกินอะไรพี่น้อง เอาให้ตีนแห้งมาคน แกงกินล่ะ
จะให้ต่อ
สามดอกง่ายๆทำถ้วยนี่ดอก
แซ่บบ่วะ
ทางเขาเพื่อนเรา มาออกในกระตออย่างบ่ฮู้
แซ่บบ่วะ
เพิ่นว่าลืมลืมโอ้ยลืมให้อึ่งไทยคลิปเนาะเพิ่นน่ะจักว่าเขาคอมเมนต์มาเขาจักเพิ่นว่า
<laughs> วะ
เจ็กแล้วแซว เห็นเห็นแต่ตาเอามาสี่ห้าดอกนะต้องใหญ่เอาให้อึ่งนะบอก
อืม
กินเป็นอึ่งเป็น ให้แม่อะไรปิ้งป่นผมจีกจีกออก
แม่เราหมักอ่ะ
มันหอมๆคือเห็ดไข่เนี่ย บางคนน่ะคิ้วต้มต้มน้ำออกก่อน อันคิ้วต้มน้ำมันเย็นทิ่มนะเขาแกงมันหรืออุเอากันแล้ว
แซ่บ
ซีนมันก็แซ่บ
กินข้าวแล้วอาบน้ำเด้อ
เลย
เอาน้องมันกลุ่มให้น้องไปลงไปกิน กินลินจอน
ซีนมันแล้วย่ำกึดกึดเนี่ยจำไหม
ให้แจ็คเอาน้องเยือนให้สิไปดำนา
เอา ไปดำนานะแม่อีก
อืม ดำนาไป
ดำนาเขาเองได้พอไทยไหวบางไหล
เออเออ
ใส่บ่ละ
ส่วนห้อนก็ต้องน้ำเย็นพี่น้องมีตู้เย็นแล้วกัน
ฟ้าเย็นเลยเฮ้ยเทไปตอนไหนนี่
เสียง เศร้า
เย็นไว้แท้
เดี๋ยวไปตู้นะตู้
ไม่อยากซื้อน้ำแข็งเนี่ยพี่น้องเลย
เขาปลอมปลอมมือหนึ่งห้าตรงเนาะ
แต่เก่า มือหนึ่งมันจะทงเลยน้ำเย็น
บัดไปเมืองมัน
เพราะว่าอากาศมันแดดมันแดดเนี่ยพี่น้องมันร้อนก็เลยแบบ
ไปเมืองมันซื้อขวดน้ำมาจากสามสี่ขวดเด้
เจ้าซื้อแต่น้ำเย็นน้ำแข็ง
ตัวมีพาเด้
อันนี้มีตู้เย็นแล้วก็หายใส่นอนพี่น้องเนาะซื้อแต่น้ำกินเนาะพี่น้อง น้ำกินกะ
กันแล้วมันก็ได้
กระตุกหนึ่งหกพันกีบพี่น้อง
เผ็ดหวานแล้วก็หายใส่ถุงน้อยๆเด้หลักเอาเฮียนก็ใส่กระติกไปขายเลยแต่เข้ายังน้อย พอไปเฮียนเดินแต่เก่า มีกระติกแบบนี้เขาใส่นี่ ก่อนใส่อันละพันบอกสองพัน อันใหญ่ๆทำแขนเอ้า เอาแซ่บเพื่อนนะเขาก็เน้นใส่น้ำตาลใส่หยัง คือเขาเห็ดหวานนี่แหละไป
ให้แม่เห็ดเด้อ
เห็ดหวานกินแล้วเขาให้ใส่ถุงเห็น
แม่เห็ดเด้อ
ต้องเป็นถุงกันห้อนเลยถุงกันห้อนมันจะบ่แตกเอาใส่ตู้เย็นไปเดี๋ยวก็น้ำแข็งเลย
ไม่ยาก
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องจากก็ลาฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
สบายดีพี่น้อง
กดติดตามไปเด้อเพื่อนพี่น้องปลาลุง เอฟ ซี มาสุขุสุขคนลาไปก่อนพี่น้อง พบพ่อคลิปหน้าไปกดกล้องนะ
สวัสดีปะลุง
เออพอพอ พอละ